อัปเดตอาการซีลเฟืองเดือยหมูแตกนะครับผมที่จอดทำคลิปยาวลงไปนะครับ จอดอยู่ข้างทางมอเตอร์เวย์นะครับ อันนี้ก็รถเข้าอู่เรียบร้อยนะครับ ส่วนคันแดงนี่ก็ทำขายนะครับ รถของช่างไนท์ครับบิวขาย นี่ครับเฟืองท้ายที่น้ำมันรั่วนะครับผมน้ำมันรั่วซีลแตกนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าอู่นะครับ เข้าอู่แล้วก็จอดรถทิ้งไว้นะครับผมช่างเขาบอกว่าประมาณ 2-3 วันนะครับ เพราะว่าต้องหาอะไหล่ด้วยแล้วก็ช่างเขาก็ไม่ว่างด้วยเนาะ ก็เลย ต้องทิ้งรถเอาไว้สัก 2-3 วันนะครับ ส่วนตัวผมเองก็คงจะต้องหาอย่างอื่นทำไปก่อนนะครับผมอาจจะไปรับจ้างขับที่ไหนสักที่หนึ่งนะเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผมถ้าใครมีงานก็เรียกใช้ผมได้นะครับผมช่วง 2-3 วันนี้ผมจะว่างนะ ถ้าใครมีงานก็เรียกใช้ได้ครับผม